มหาวิทยาลัยที่ยิ่งใหญ่สอนมาแล้ว สองพันห้าร้อย กว่าปี ไม่ได้ถูกใครทำลายใครทำลายไม่ได้ ถ้าใครไม่ต้องการ ที่จะแสวงหา ถ้าใครไม่ต้องการวุ่นวาย ถ้าใครไม่ต้องการแก่ต้องการเจ็บต้องการตายต้องการพลัดพราก ผู้นั้นก็ตั้งใจเรียน ศีลสมาธิปัญญานี่คือตำราเรียน เดินจงกรมนั่งภาวนาหา สิ่งที่เลิศอยู่ในนั้น อยู่ในไหนอยู่ในพุทธะอยู่ในธรรมะอยู่ในสังฆะ นั้นอยู่ในนั้นแหละ ทรัพย์สมบัติที่เลิศด็อกเตอร์อยู่ที่นั่น จบวิชาเรียนก็จบที่พุทโธธัมโมสังโฆมันจะอยู่ที่นั่นอยู่ในนั้นอยู่ลึกๆลึกลับซับซ้อนอยู่ในนั้น ถ้าใครอยากจะเรียนก็เพียรพยายาม พุทโธพุทโธเอาธัมโมธัมโมเอาสังโฆสังโฆเอาอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวก็จะเห็น ห้ามหนี ตั้งสติให้มั่นดูที่พุทโธ หรือดูที่ธัมโมดูที่สังโฆดู มันจะมีทรัพย์สมบัติ ที่อยู่ในพุทโธนั้นธัมโมสังโฆนั้น เป็นทรัพย์สมบัติมหาศาล กินไม่หมดคนไม่หมด ถึงจะแจกจ่ายไปในไตรภพก็ไม่สามารถหมดได้ เพราะเป็นทรัพย์สมบัติภายใน ทรัพย์สมบัติภายนอกในภพทั้งสาม เทียบกับทรัพย์สมบัติภายในแล้วไกลกันละโข เพราะทรัพย์สมบัติภายนอกสามารถกินหมด โจร ก็สามารถขโมยไปได้ แต่ว่าทรัพย์ภายในไปไม่ได้อยู่ในนั้น ทรัพย์ภายในมีแล้วเย็นไม่ร้อนเหมือนทรัพย์ภายนอกทางโลก ทรัพย์ภายในในทางธรรม ยิ่งมียิ่งเย็นยิ่งมีมากยิ่งเย็นมากยิ่งมีความสุข แต่ทรัพย์ภายนอก โลกโลกหลงหลงที่เห็นกันทุกวันนี้เงินทองเข้าของ ยิ่งมียิ่งทุกข์กลัวว่าคนจะมายื้อแย่ง ยิ่งทุกข์ลำบาก หาวิธีที่จะกั้นหาวิธีที่จะ ให้ทรัพย์สมบัติของตัวเองอยู่ได้วุ่นวายก่ายกองกินไม่ได้นอนไม่หลับ แต่ทรัพย์ภายใน ในมหาวิทยาลัยของพุทธศาสนา มันตรงกันข้ามกับทรัพย์ ภายนอกที่อยู่ทางโลกนี่แหละถ้าใครเรียนวิชาในมหาวิทยาลัยของพุทธศาสนาสมบูรณ์บริบูรณ์จบแล้วเป็นด็อกเตอร์แล้ว ผู้นั้นก็สมบูรณ์บริบูรณ์เอิบอิ่ม ยิ้มย่อง ไม่ต้องมาแก่ไม่เก็บมาตายไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดให้ทุกข์ทรมาน อยู่อย่างผาสุกเย็นใจหัวเราะหมู่อยู่ที่เมืองพระนิพพานนู่นนี่ ทรัพย์ภายใน ทรัพย์ภายนอกกับทรัพย์ภายในแตกต่างกันแบบนี้ ถ้าใครมีทรัพย์ภายนอกผู้นั้นก็ทุกข์ ทรัพย์ภายนอก ถ้าเอาไปสร้างในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์มันก็เป็นแต่ส่วนมากมันไม่เป็นนะที่ เมื่อมีทรัพย์แล้วความรู้สึกในชีวิตก็เปลี่ยนแปลงสภาพไป จากผู้ที่ดีกลับเป็นผู้ที่ไม่ดี ผู้ที่ไม่มีอะไรเลยแต่ตอนแรกพอถูพอไถพอไปพอมาเข้าวัด ฟังธรรมอุปถัมภ์ถากปฏิบัติครูบาอาจารย์อย่างดีแต่เมื่อมีทรัพย์แล้ว กลับเปลี่ยนแปลงสภาพไปใหม่เข้าสู่สังคม ที่ฟอนเฟะที่เน่าเฟะที่เหม็นหึง จากความหอม ก็เอาความเหม็นมาทับถม เพราะไม่ใช่ความหอมที่หอมถึงขั้นศีลขั้นสมาธิขั้นปัญญาหอมธรรมดาธรรมดาหอมในทาน จึงถูกกลบด้วยสิ่งที่เหม็น เพราะของมันออกได้ของมันเข้ามาได้ของมันออกได้ไม่เหมือนทรัพย์ที่เป็นศีลสมาธิปัญญา นี่แหละสัตว์โลกก็เลยหลง พอมีทรัพย์แล้วก็ไปละ ตอนนี้เปลี่ยนจากผู้ดีเป็นผู้ไม่ดีไปละ เปลี่ยนจากผู้ที่ไม่ดีอยู่แล้วยิ่งมีทรัพย์ยิ่งไม่ดีต่อไปก็มี แต่ผู้ที่มีทรัพย์อยู่แล้วนี่แหละ ถ้าผู้นั้นเป็นผู้ที่มีบุญภาวาสนาบารมีมาตั้งแต่ในอดีตชาติเขาผู้นั้นจะ ใช้ทรัพย์ให้เป็นประโยชน์